คนละครึ่งเฟสที่ 5สำหรับร้านค้าทั้งรายใหม่แล้วก็รายเก่าเริ่มลงทะเบียนวันไหนเช็คด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 16 สิงหาคมปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาอัปเดตสำหรับใครที่เป็นร้านค้าที่อยากเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 คอมเมนต์รายงานตัวกันหน่อยนะคะใครลงทะเบียนกันแล้วบ้างค่ะวันนี้มาอัปเดตคุณสมบัติแล้วก็เงื่อนไขว่าต้องไปลงทะเบียนอะไรอย่างไงนะคะในเว็บไซต์ตรงไหนนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 ที่พ่อค้าแม่ค้านะคะผู้ประกอบการนะคะทั้งร้านค้าแล้วก็รายเก่ารายใหม่เนี่ยต้องการเข้าร่วมนะคะต้องทำอย่างไรวันนี้นำข้อมูลมาฝากกันแล้วนะคะแต่ก่อนไปรับชมเนี่ยหมูก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ อัปเดตนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟส 5 ค่ะหลังคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นั้นนะคะได้อนุมัติเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะซึ่งให้เฟส 5 นะคะไม่เกิน 800 บาทต่อคนตลอดโครงการค่ะกลุ่มเป้าหมายไม่เกิน 26.5 ล้านคนนะคะตลอดวงเงิน 21,200 ล้านบาทนะคะซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 1 กันยายนจนถึง 31 ตุลาคม 65 นะคะซึ่งสำหรับผู้ประกอบการร้านค้านะคะก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ได้ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 65 เป็นต้นไปนะคะตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนะคะจนกว่ากระทรวงการคลังจะประกาศปิดรับสมัครโดยแยกเป็น 1 เลยนะคะผู้ประกอบการที่เคยเข้าร่วมมาตรการโครงการอื่นของรัฐที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะแล้วจะประสงค์จะเข้าร่วมโครงการต่อไปจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปถุงเงินนะคะ 2 นะคะก็คือส่วนผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาตรการอื่นๆของทางภาครัฐเลยเนี่ยสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะคะหรือสาขาธนาคารกรุงไทยหรือว่าจุดรับลงทะเบียนทั่วประเทศนะคะ ซึ่งเงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการสำหรับร้านค้าใหม่นั้นนะคะก็จะมีคุณสมบัติดังนี้เลยนะคะจะต้องเป็นประเภทกิจการที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะอย่างเช่นอาหารเครื่องดื่มเป็นต้นนะคะการบริการต่างๆนะคะอันนี้ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ามีอะไรกันบ้างใช่ไหมเรานะคะถ้าเกิดว่าเราได้สิทธิ์คนละครึ่ง800เนี่ยเราจะต้องสังเกตนะคะป้ายว่ารับโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะคะเนาะและจะต้องเป็นร้านค้าที่ไม่ได้จดทะเบียนในรูปแบบนิติบุคคลนั่นเองนะคะก็คือเป็นร้านค้าทั่วไปนั่นเองเนาะ ไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์อย่างเช่นร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้นะคะเพราะว่ารวยแล้ว นะเพราะว่าโครงการนี้เขาเหมาะที่จะ กระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยนั่นเองนะคะสำหรับช่องทางการลงทะเบียนใหม่นะคะสำหรับบุคคลธรรมดาสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com เท่านั้นนะคะ กองทุนหมู่บ้านและวิสาหกิจชุมชนลงทะเบียนผ่านสาขาหรือว่าจุดบริการของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศในเวลาทำการนั่นเองค่ะซึ่งวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถึงความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ที่เป็นไปตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการลดภาระค่าใช้จ่ายประจำวันของประชาชนนะคะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากนะคะสร้างเม็ดเงินสะพัดในชุมชนเจ้าของร้านค้าหาบเร่แผงลอยรถเข็นให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะคะโดยล่าสุดนะคะก็เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่กระทรวงคลังนะคะได้เปิดรับลงทะเบียนให้กับผู้ประกอบการร้านค้าเพื่อเข้าร่วมโครงการเฟส 5 นั่นเองนะคะจนกว่าจะประกาศปิดรับสมัครนะโดยผู้ประกอบการที่เคยเข้าร่วมมาตรการโครงการอื่นของรัฐที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินแล้วนะคะและประสงค์ขอเข้าร่วมโครงการต่อไปให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้เลยนะคะส่วนใครที่ไม่เคยเข้าร่วมเนี่ยก็สามารถไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com หรือว่าเดินทางไปที่กรุงไทยนะคะก็ประเภทกิจการที่สามารถเข้าร่วมได้นะคะนั่นก็คืออาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและค่าบริการนะอย่างเช่นร้านนวดสปาทำเล็บทำผมนะคะค่าเดินทางโดยบริการขนส่งสาธารณะหรือว่าขนส่งมวลชนสาธารณะนะคะซึ่งไม่รวมถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบบัตรกำนัลนะคะบัตรเงินสดและสินค้าบริการรูปแบบอื่นๆที่เป็นการชำระล่วงหน้านั่นเองค่ะและในส่วนของวันที่ 17 สิงหาคมนะคะจะเปิดรับลงทะเบียนร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะสมัคร Food Delivery Platform นะคะเฉพาะหมวดหมู่อาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นนะคะซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของประชาชนซึ่งมีสิทธิ์จำนวน 26.5 ล้านสิทธิ์นั้นจะสามารถเข้าร่วมนะคะยืนยันสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ในวันที่ 19 สิงหาคมนะคะและใช้สิทธิ์ในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการภายใต้โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ครั้งแรกเนี่ยผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ 14 กันยายน 65 นะคะจนถึง 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนั่นเองค่ะหากพ้นเวลากำหนดนะคะก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ต้องการเข้าร่วมนะคะก็อย่าลืมทำตามนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าพี่ป้านาคนไหนนะคะสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับบุ๋มในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ